คนปรุงอาหารฟังทางนี้ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ตอนนี้ค่ะเรามาโฟกัสกันที่อาหารในการดูแลสุขภาพเนาะซึ่งหลายๆคนนะคะก็ชอบมีพฤติกรรมในการเก็บของในตู้เย็นก็คือจริงๆมันเป็นตู้แช่ความเสียดายเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นตู้ชะลอความทิ้งชื่อเล่นของมันดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นคือเรื่องพวกนี้ค่ะความมันเหมือนกับว่าเราอะถ้าเป็นอาหารที่มันปรุงสุกมาแล้วสุดท้ายอะพอเราเก็บเข้าไปตู้เย็นใช่ไหมคะแล้วพอเราเอาออกมามันก็จะต้องผ่านความร้อนผ่านอะไรใช่ไหมคะสุดท้ายอะคุณค่าทางอาหารอะมันลดลงเรื่อยๆเพราะว่าต่อให้มันอยู่แค่ในตู้เย็นแล้วเป็นอาหารสดเลยอะนะคะสมมุติตัวเป็นอาจเทียบเป็นตัววิตามินซีเนาะมันก็จะค่อยๆลดลงของมันอยู่แล้วประมาณ 2% ต่อวัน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 อยู่แล้วนะคะแต่พอเรามีการปรุงพวกนี้คุณค่าทางอาหารบางทีอะค่ะมันลดลงไปเกินครึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆพอเราอะค่ะเก็บในตู้เย็นเราก็ต้องรู้แล้วว่าคุณค่าทางอาหารมันค่อยๆลดลงด้วยต่อให้เราเก็บเป็นอาหารสดเนาะคราวนี้พอเราปรุงอาหารใช่ไหม เราก็ซื้ออาหารมาแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นซึ่งมันลดลงไปแล้วยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าก่อนเข้าตู้เย็นเนี่ยมาจากตลาดเนี่ยมันเหมือนกับว่าอยู่ในอุณหภูมิธรรมดาด้วยซ้ำอันนั้นอะลดลงมากกว่าเพราะทุกๆครั้งที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะคะมันเหมือนกับมันร้อนขึ้นว่าง่ายๆมันก็จะทำให้คุณค่าทางอาหารมันลดลงลดลงลดลงนะคะพอเราออกมาจากตู้เย็นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมานั่งนึกแล้วว่าเฮ้ยจะนึ่งจะทอดจะต้มจะตุ๋นจะ กินยังไงดีจะอบหรือว่าจะแบบเอาไปลมควันจะเอาไป สารพัดวิธีที่เราจะคิดทำใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะวิธีที่ดีที่สุดอะค่ะในการเก็บคุณค่าอาหารเอาไว้อะค่ะก็คือทุกวิธีที่มันใช้ความร้อนน้อยกว่า100องศา คุณภาพของอาหารเนี่ยมันก็จะยังดีที่สุดแล้วคำถามคือน้อยกว่า100องศาคืออะไรบ้างไล่จากอันเยอะสุดมาก่อนละกันก็คือต้ม ต้มเนี่ยก็คือประมาณ100องศาพอดีแบบนี้ค่ะถ้านึ่งก็จะใช้น้อยลงมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะตุ๋นแบบนี้ได้เพราะว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ70คือถ้าใครอยากได้เปื่อยๆก็อาจจะใช้เวลายาวแต่ว่าใช้ความร้อนที่ต่ำแบบนี้ค่ะอย่างเช่นเราอาจจะเดิมเคยต้มที่100อาจจะต้มที่น้อยลงมาแล้วก็ใช้เวลานานขึ้นแบบนี้ก็ได้ก็คืออย่างบางทีอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอยากเหมือนแบบรับประทานอาหารแบบเวอร์ชั่นคุณค่าทางอาหารยังครบถ้วนอ่ะเนาะเรารู้ว่าจะกินมื้อเย็นอะไรให้เราแบบเริ่มทำตั้งแต่สักบ่ายต้นหลังกินอาหารกลางวันเนี่ยอาจจะต้องเอาเข้าเตาและอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ย ก็สามารถช่วยได้คราวนี้พวกอย่างอื่นนะคะก็อาจจะใช้ความร้อนที่สูงมากเมื่อกี้มีไปแล้วใช่ไหมคะมีต้มเนาะมีตุ๋นมีนึ่งใช่ไหมคะเพราะนึ่งมันแค่ใช้ความร้อนมาผ่านเฉยๆมันไม่ได้แบบโดนอะไรตรงๆเนาะแล้วก็อันต่อมาก็คือกินสด อันต่อมาก็คือกินดิบ อันนี้ค่ะ ก็ปลาดิบอย่างนี้เนาะกินสดก็คือพวกผักผลไม้บางอย่างเราก็กินสดได้เนาะถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อย่างที่บอกค่ะ ลองดูเป็นวิธีนึ่งตุ๋นต้มแค่นี้พอ เพราะอย่างอื่นนะคะ เกิน100หมด บางอันขึ้นไปถึงแบบ300โดยเฉพาะรมควันเนี่ยโอ้โหนึกว่าแค่รมควันมันดูเบาๆใช่ไหมจริงๆใช้ความร้อนสูงมาก แล้วการปิ้งการย่างอย่างที่บอกไปมันยังมีสารพวกก่อมะเร็งอะไรพวกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ค่ะ ให้เรารู้ไว้เนาะในฐานะของคนที่เราเป็นคนที่มีความสำคัญสุดๆในการปรุงอาหารให้คนอื่นรับประทานนะคะ อันเนี้ยเราก็จะต้องรู้ไว้ว่าอาหารที่เราทำอะค่ะ มันก็จะต้องประกอบไปด้วยสุขภาพดีของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็มีอยู่ในช่อง JaJah PharmaTalk เต็มไปหมดเลย สามารถกดติดตามเอาไว้ได้เพื่อดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ